บ้านไม้เรือนไทย หนึ่งร้อย ไร่ธงชัยประสงค์สันติ หลังออกช่องเจ็ดเสวยสุขกลางป่า เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนดังจากช่องหลากสีที่ใครหลายคนรู้จักและชื่นชอบมาก นั่นคือธงชัย ประสงค์สันติ เป็นนักร้องนักแสดงพิธีกรและผู้กำกับภาพยนตร์ละครโทรทัศน์ ชาวจังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบันอายุ ห้าสิบเก้า ปี ทั้งนี้ด้านชีวิตส่วนตัว เขาสมรสกับมณีรัตน์ประสงค์สันติ มณีรัตน์วัยวุฒิ มีบุตรธิดาสามคน โดยหลังจากที่หายหน้าหายตาไปนาน ผู้กำกับมือทอง เผยสาเหตุย้ายค่ายพอดีคำมาซบอกช่องวัน สามสิบเอ็ด เพราะอะไร ยอมรับเสียใจคนมองเนรคุณช่องเดิม พร้อมเผยความจริง ต้องไร้งานนับปี ซึ่งเจ้าตัวมาเปิดใจผ่านทางรายการดัง โดยเขาเปิดใจว่า จริงครับ เราต้องยอมรับว่าวันหนึ่งเราต้องชราลงทั้งร่างกายและความคิด สิ่งที่เราเห็นก็คือความไม่ประมาทที่จะบอกลูก เพราะเราผ่านมาเยอะแล้ว แต่สิ่งที่เขามีคือกล้ามเนื้อที่แข็งแรง มีไอเดีย มีความคิดที่ร่วมสมัย เผอิญช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา ทีวีมันผ่านไปเยอะ ผมถือว่าผมโชคดีมากที่ดันลูกชายแล้วลูกชายเขาจบฟิล์ม ทุกการเปลี่ยนแปลงมีคลื่นกระทบหมด แต่สำหรับพี่มันก็ดีนะ มันทำให้เราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ คนสอบตกกับคนสอบเลื่อนชั้น จะเลือกเอาแบบไหน ทุกเรื่องราวเข้ามาไม่หยุด เราบอกให้มันหยุดได้ที่ไหนกัน ถามว่าจัดการกับแรงกระทบยังไง เอาด้านบวกก่อน พี่สู้มาตั้งแต่เป็นตัวประกอบของช่องสามก็สู้มาเรื่อยๆ ไม่หยุด แต่ด้านลบเคยถามตัวเองว่า พอยังไอ้ธง พอแล้วมั้ง ก็คิดว่ารอให้ลูกเรียนจบ รอให้ลูกน้องมีบ้านมีรถเดี๋ยวค่อยพอ เราช่วยคนได้เยอะก็เหมือนได้ทำบุญ พี่บอกน้องๆเสมอว่า เราควรรักคนรอบข้างให้มากที่สุด พอได้บุญยิ่งกว่าถวายสังฆทาน ก็เลยทำให้มีกำลังใจ ทีนี้ทำงานกันเป็นครอบครัว แต่พี่เป็นคนเซนซิทีฟ เวลาอ่านความเห็นก็จะลบทิ้งบ้าง มันแรงเหลือเกิน แต่ตอนนี้เขาฟ้องกันแล้วนะ แต่เราไม่ทันแล้วลบทิ้งไปหมดแล้ว เวลาเจ็บปวดเราต้องเผชิญหน้ามัน ต้องเอาให้มันจบ อ่านแล้วนั่งน้ำตาไหล คิดมาก แล้วก็บอกกับตัวเองว่าจบแล้วนะ และก็โยนลงน้ำไป ซึ่งตอนนั้นคุณเก๋ก็ห้ามดู แต่เรื่องเสียใจมันเป็นสภาวะเจ็บปวดที่เราต้องเจ็บปวดกับมัน ต้องย้ำตัวเอง มีเวลาเสียใจกับตัวเอง เรื่องดีๆเรายังยินดี เวลาเสียใจก็ต้องเอา จี้มันเข้าไป ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ แต่ตอนนี้เสียใจเรื่องหนังนะ แต่เรื่องตอนออกจากช่องเจ็ดจบไปแล้ว เราเหนือมันแล้ว แต่เรื่องพวกนี้เราผ่านมาแล้ว มันเป็นขั้นบันไดอย่างดีสำหรับเรา อย่าอนุโลมตัวเอง อย่าประโลมจิตใจตัวเองด้วยการให้อภัย เพราะบางทีมันจะไม่ได้อะไร อย่าหลอกตัวเอง ถึงเวลาเสียใจต้องเสียใจ ปล่อยให้มันเสียใจจะได้รู้ และสำหรับครั้งนี้ทางทีมงานก็ขอนำภาพบรรยากาศบ้านทรงไทยของธงชัยประสงค์สันติ ที่ตั้งอยู่บนเนื้อที่กว่า เก้าสิบเจ็ด ไร่ ในจังหวัดปทุมธานี ที่เจ้าตัวและครอบครัวมีไว้สำหรับใช้พักผ่อน และเป็นที่ถ่ายทำละครจากสังกัดตัวเองอีกด้วย เรียกได้ว่าสวยงามน่าอยู่มากจริงๆเชียว